สวัสดีครับวันนี้อีสานรวมเซียนมา หาปลาเขื่อนอีกแล้วครับ EP ที่อะไรเนาะ ฮะ
จัก
สองไงเนาะ หาปลาเขื่อนนั่น สามเลยเว้ย มาครับเซียนทัดครับผม
ครับผม
มาเซียนรุ่นใหญ่แน่มื้อนี้ มีเซียนรุ่นใหญ่แก้มนำครับมื้อนี้ เพิ่นอยากมานำเนาะ ครับเซียนตีครับผม เซียนรุ่นใหญ่เพิ่น โอ้ ได้แล้วบ่นี่ ปลาขาวหน่อยครับผมโอ้ คืออยู่ครับคือ กลางมองไว้ครับ คือขางมองวะเบียด ครับเซียนเดชครับผมเซียนรุ่นอ้ายครับ
แนะนำตัวแนะนำตัวนะ
ครับผม
โอ้ได้ปลาขาวครับได้ปลาขาว
เฮ้ยโอ้ ครับ โอ้พ่อเบิ่งพ่องามครับเมียรุ่นนี้ ครับ
ถูเขาครับบ้านเขามันแรง
บ้านเฮามันเลี้ยงเพิ่นวะ
หากินตามภาษา ผู้บ่าวอีสาน ตอบได้นำนะ
ใช้พกดิ ครับมองเฮาครับถือปลาแล้วครับนี่ ปลาหน่อยปลาหน่อยปลาหน่อย มื้อนี้มาจากเสียนนอมื้อนี้ มาหกเสียนครับมื้อนี้ ครับเซียนมอนครับ เซียนนกครับผม
สวัสดีครับเซียนสุก
โอ้
กำลังเริ่มครับ
กำลังเริ่มกำลังมาดิ ครับกำลังสิว่านะครับ กำลังสิว่า เซียนนกกำลังเห็ดเลย เอาแล้วครับเอาแล้ว พอต่อบ้านใช้เลย มือเดียวเอง เบิ่งเซียนหนุ่มครับ ปลายังไงครับ ฮะ คือบ่งุ้มเอา ฮะ งุ้มเอา งุ้มเอา ทุกคน เอ้ย มานี่ มาจับกล้อง มาจับกล้อง งุ้มช่วยเพิ่นอยู่ครับ แหมันบ่ถี่ปานใด
แหมันทาง
แหถี่กู
ยังทาง
แหถี่อยู่
ยังนะมึงบ่
เซียนมอดขึ้นมาแล้วครับ บ่สูนจ้ะ เซียนมอดเพิ่นใส่สูตรหาวเด้อครับเด้อ โอ้ ปลาติ โอ้ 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 ปลาติ โอ้ ได้บ่ได้เด้อครับบาด ปิดไฟไว้เนี่ย ปิดไฟไว้ ครับ เราสิพาไปเบิ่งมองเด้อบัดเด้อ ที่เราใส่ไว้ พยายามเบิ่งนำ ครับ จะพยายามนัดกันกับเซียนครับเด้อ ครับ มอง ใจขาดใจเด้อ สลิง โอ้ ติดต่อแล้วบัด น้ำเลิกหรือไม่วาง โอ้ พู้น ป่องมัน <laughs> ล้มหด ล้มหอดคนเว้ย ถืออะไรบื้อเนี่ย มันไม่เด็ด ไล่ปลาเข้ามองครับ เฮ้ย เอ๊ะ คันเขาบ่จัก บ่ตึกทางลุ่มเขาได้บาทละ 3 ละ 4 ท่านได้ตำเนาะ ใส่ขามห้องเลยครับนี่ ห้องจักเส้นนี่ จักเส้นครับเสียนนี่ สองเส้น ไปเซียน ครับ พี่มาพี่ เฮ้ยเฮีย หอยบ่
กูเก็บให้
อุ้ยหอยมีแต่หน่วยพอกินครับ เฮียกูดีจ้ะ
งั้นเกียร์ยังบ่ได้เอาไป
ทัดมานี่ ทัด มานี่หัว สิบ้านเฮียนี่
มีตกน้ำเองไหมล่ะ
จับดีๆที
เอา
จับไปอย่างพี่น้ำ เออ
เอา โอ้ตะเวนแบบ สุดยอดเลย เขาเอิ้นหยังวะ
อันนั้นก็ยุดไปนำยุดตัวนั้นตัวถึงนะ ตัวถึง เออ อันมันบ่ฮอดตอนนั้นก็ยุดเลย
แบบชิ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 
ครับกำลังสร้างเฮียครับ
ครับ
หานุก
กูว่า เก่ง น้ำรถสลับกันได้โคก คุยได้เนาะ บ่ดำบ่ไข่กูได้ มุดน้ำบ่ได้นะ เฮียมุดยังว่ามันเก่ง ถ้าเฮียกูนี่บ่รอด เขาไม่กลัว ยอมเกินวะ มันกูปวดเนาะ อืม
เอาเฮียได้อ้วนมาก
มึงสิว่ามึงที่ยังเบิ่งแนว
มา ไปไปมา ยังแจ็ค
ตามมันแหก ว่าให้มันปล่อยหันแล้ว
ครับ คือกำปังมัน ใส่บวก ใส่บวก
บ้านคนนี้ก็หีเธอแล้วแหละ
เอาเลย ห้าวห้าว
ลูกผมปั่นกูเลย
นี่จักซ้ำน้ำซ้ำ
กลางก็บอกว่ามึงเนาะ ไม่เป็นไง
เฮ้ยถ้าเอาเฮียไปเปลี่ยนกับเรา เอาเฮียไปเปลี่ยนกับเรา กับไอ้ปีกแค่กูตัวนั้น
แต่เลียเป็นก็กินเค็ม
กำลังจีปลาครับผม
กูได้ลงออกรถทำทางยางออกไปทาง
มาตลอดเขาอะ
นี่
ทางเฮือนมึง
กำลัง
กูเห็นแบบโอ้กูว่าแต่เห็นแบบ
ครับกำลังจีปลาเด้อ
ไอ้แม่นมือแรกนี่พากันเสื่องกันอุ้ยมันเสื่องกันได้
เอ้ยจีบอกไว้
คันสิเว้าแนวนี้ลง
โอ้ย
เอ
YouTube เขา
ยูทูบ้เบอร์ครับยูทูบเบอร์
ย เอ้ย
สู่เขาครับบ้านเฮามันแรง
เซียนทัด เอ้ยเซียนรุ่นอ้ายครับผมเออ
เฮ้ยเสียได้
เอ้ย บอกว่าอะไรครับ
ตัวนี้มาบ่ได้กินกลาง
เดี๋ยวโอ้ คือเพิ่นตึกถือปลาเนาะ เอื้อนมากินปลากินกลางว่ะ
โอ้ยเราเฮีย
เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้วไอ้เด็ก
บ่
เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้ว
โอ้
จุฬามีอะไรเป็นสิ่งไม่ดี
เป็นหยังคือบ่มาสนับสนุนในว่าแนวนี้เนาะ
ป้า
ถ้ามีจกสลากบางทีนั่นถึงบ่จริงใต้โหลด
โอ้ย ฟ้องไก่สิเขาหลอมเขาอยู่ดอก
มันอาจสิจับสลากเอ้ยมีเปิดฝาขวดปุ๊บ คุณได้รับทอง50ตังค์เอ้ยสลึงหนึ่งเวงสันเนาะ
เออ
โอ้โห
ครับ
มัว
ผู้ฝนของเขา เตรียมการไว้ละ ใช่ละบีบอก
รู้สึกว่า ข้างหน้ามีที่ฝนมาหมดเลยนะ
เอ้ ยหอดบีบอง
โอนกลับไปอีกเลย
ไข่เหรอ เออ
เอา ก็บอกไปทำก็ไปทำโลด
ว่าที่แตกหมดเลย
มึงไปบอกเขาว่าเก็บของเก็บของมึงไปบอกเขาโตเขา
มานี่นี่
อีหยังอะ
ไม่เลย อุ้ยกูว่าคุยกันดีมันยัง
อีหยังอะ เขินเหี้ยงหมดเดียว
สู่เขาบ้านเฮามันแรง
ผู้สาวสิมักว่า
ครับ ห่านี่คุยแต่ตายแต่ผู้สาวห่า
คนเมาครับ
โอ้
กูบ่ได้คุยผู้สาวกูบอกกับเมียแม่ง
บ่ก็เมียวะ
สุกเสมอมันเสมอมันคือใหม่อยากได้เมียของใหญ่ใส่แว่นขยาย
หืมนี
แต่ตก่ยามเช้าถอดออกเด้สิลงอยู่ว่าอยู่ป่าละเมาะอีกล่ะ
ลงเปล่าเขียวกว่าเนี่ย
โอ้
มาเบิดอยู่บ่
มันถูกมันยากลูกเมียก็บ่ได้น้ำเขา คือจังหาเป็นหากินเป็นอยู่วะ
สิมาเบิดอยู่บ่อียิงเลยบัดนี้
ไฟดับเบิดเลยได้เดี๋ยวไอ้หมวด
เฮือนยาไผ
อีปานี่
ตัวใดเอ้ยออก กี่ปลาพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เฮือนยาเด้
รอบเด็กพี่น้อง 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
เฮ็ดแบบบ่าวเฒ่าให้เบิ่งนะ
เวลากินข้าวแซ่บ
เฮ็ดแบบบ่าวเฒ่าได้บ่
มันจะไปเฮ็ดงานอยู่ไสบัดนี้
อยากฮู้ว่า คลิปต่อไปเขาไปหากินใสให้กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้เด้อ
นี่แนวเลยล่ะ ของแท้เขา
ส่องนี้ยังเหรอ
อีสานรวมเซียน
มันจะไปเฮ็ดงานอยู่ไสบัดนี้
ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามอีสานร่วมเซียน
เฮือนยาเด้
เขาจะพาไปกินข้าวปลากินข้าวรอบเด็ก
บอกกันละติ
หากินแบบอีสานบ้านๆ
อีสานภาคสวบ
มาจะตีหอยมากินกัน
กินข้าวซะก่อนบ่เซียน
เขาถามว่าบอกกันละบ่
มากินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยคือฮอด
บอกกันละบ่
กินจังสี่ละผู้บางคนเพิ่นไปเฮ็ดงานกรุงเทพแล้วเพิ่นขึ้นฮอดบ้านแหน่บัด
มันสุก สุกแล้วบ่นี่
โอ้ยกระสุกละน้อฟ้าละไงเปิดละ
ว่าแล้วไง
นี่แม่นี่
สุกแล้วสุกแล้ว
เอ้ยของแท้อีตัวนี้
โอ้ย สุกละเนาะ
บ่แต่มันตีนเอาโลด ไหวมาสร้างว่า ขนาดนั้นดิ
ปลาบักหอยนั่นวะ
บ่
เอาตัวใด
นี่กำลังปูหานหมอลำมาซั่น เฮ้ ยังนี่บิวบองเหรอ
เฮ้ยของแท้เลยนี่
มึงต้องมาบอกซอยกันดอกแม่งเลย
ของแท้
อย่าลงในแนวนี่คันเข้าป่าเข้าดงนี่
เฮ้ย เสียไป สีพี่น้องทั้งเมียบ่พอเอื่นเลย
บ่หลายบ่ญาติเนาะ
งัดพี่น้องงัด
มึงไงมึงไง
อืม
ใครอะ
เอออ่ะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยคำว่าเขาสายได้ยินคำว่าสายเอ้ยคำบอกเขาเบิดเดือตะไคร่กันนี่เด้อ มา
อีสานรวมสุขครับ
บ่ช่างก็สิเอา
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องอีสานร่วมเซียน
เอาจ้ะ เออ อะไรอ้น ไปยัง แขนไหมจ๊ะ
มามาไอเด็ก
ไปตัดต่อออกเด้อตัวใดมุม
โอ้คือส่วน
เอ้ยขากปานนี้พี่น้องทั้งเมียบ่พอเอิ่นแล้วงวด
ปานว่าหมู่ฮักหมู่แพง มีการว่ากูบ่เอามึงอะเด้อโอ้ เกินไปหัวหน้า
บ่ได้พูดเอาเอง
ก็ธรรมดาเห็นบ่แมว
เอาบ่เอาเอาก็เอา
เอาจัง
ทิมกูไหวแล้ว อืมอืม อืมเนี่ย
ต้นสุก
มาทุกคนสตอบไปเลยแล้ว ตั้งใจมัน
เปลี่ยนเถอะ
ปิ้งปลาเด้นี่เท่า ทัด
ทุกคนเลย
สุก
เอามามา
ที่ว่า
หมอไปว่าโตไปว่าอัน
แล้วเมื่อกี้นะ
ติดโควิดนะหมออีกว่าซั่น
เดี๋ยวก่อนนอนหาขอนมาหอดผิว
ไอ้อ่อนขอโทษฮะเราวันเสาร์นี้เด็กดำมันหอย
เออ
แล้วก็
แม่นบ่มันหอดเข้าโอ้ยผิว
แล้วก็บอแล้วก็หัวมันนี่แตก
กินข้าวแล้ว
แม่นหอดเข้า
พันยาครับบัด
เขาโทรไป
ไอ้นั่นแขนหักขาหัก
วันที่การในเด้อวัน
เอาละครับซ้ำนี่พ่อละ จบคลิปครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ติดตามคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ